คนไข้ไปฉีดฟิลเลอร์ใต้ตาจากที่อื่นมานะคะ แล้วเป็นก้อนแล้วก็มาปรึกษาหมอนะคะตอนแรกชีก็แบบว่า ทักเข้ามาก่อนฉันก็เอ๊ะทักอะไรอะไรอย่างงี้นะชีก็แบบว่าเนี่ยค่ะหนูไปฉีดฟิลเลอร์มาเป็นปีแล้วค่ะทีนี้มันเป็นรอยๆตรงบริเวณใต้ตาค่ะ มันเป็นรอยเข็มหรือเปล่าคะ มันเป็นรอยเข็มหรือเปล่าคะฉันก็งงว่าเอ๊ะ อะไร รอยเข็มอะไรคืออยู่เป็นปีนะคะ2-3 วันเขาก็หายแล้วนะคะ ทีนี้ชีก็ส่งรูปมานะคะ ชีส่งรูปมาปรากฏว่าเป็นก้อนฟิลเลอร์อยู่บริเวณหัวตาตรงนี้นะคะ เป็นก้อนฟิลเลอร์อยู่บริเวณหัวตาตรงนี้นะคะ ขนาดแบบไม่ได้ยิ้มนะเธอทำหน้าปกติก็ยังเห็นรอยลำๆเขียวๆบริเวณใต้ตาตรงนี้นะคะ นะคะฉันก็ตอบขนาดไม่ยิ้มนะ ถ้ายิ้มคงจะเป็นก้อนขึ้นมานะคะ ฉันก็เลยไปบอกไปว่า มันไม่ใช่รอยเข็มหรอกค่ะหนูนะคะ มันเป็นก้อนฟิลเลอร์ที่ใส่มานั่นแหละค่ะ ชีก็ตกใจ ฉีดมาเป็นปีแล้วเพิ่งมาตกใจนะคะ นะ ชีก็บอกว่า เอ้าหมอขาหนูฉีดมาเป็นหมื่นนะคะ มันเป็นก้อนได้ด้วยเหรอคะ กี่หมื่นกี่แสนก็เป็นได้ค่ะหนูนะการฉีดฟิลเลอร์เป็นก้อนไม่เป็นก้อนนะคะ นอกจาก ผลิตภัณฑ์มันต้องดีแล้วนะคะ ฝีมือแพทย์มันต้องดีด้วยค่ะนะที่พีคกว่านั้นก็คือว่าชีส่งรูป ตอนที่หมอฉีดให้ชีอ่ะมาให้ฉันดูนะคะ ซึ่งปกติแล้วอ่ะการฉีดทางการทางหัตถการทางการแพทย์นะคะ ในระหว่างที่ทำน่ะ ห้ามบันทึกภาพนะคะ คนไข้ห้ามบันทึกภาพนะคะ คนที่มีสิทธิ์บันทึกก็คือแพทย์เท่านั้นนะคะแล้วต้องขออนุญาตคนไข้ด้วยชีก็แรงนะคะ ชีก็แรงชีก็กล้าถ่ายรูปตอนทำไปนะคะตอนหมอทำชีก็กล้าอัดวิดีโอไปนะคะนะ ที่ฉันตกใจอีกแบบหนึ่งก็คืออะไรดูไหมเธอ นะ ตอนที่ฉีดฟิลเลอร์ใต้ตากับแพทย์ท่านนี้นะคะใช้ Restylane น่าจะเป็น Restylane Vitallife บางนะ product ดีนะเธอ แต่เทคนิคไม่ดีมันก็บ้งได้นะคะ หมอเปิดรูตรงนี้นะคะ เปิดรูตรงนี้นะคะ แล้วหมอก็ฉีดหมอก็เซาะเข้าไปในที่ชั้น subcutaneous หรือว่าชั้นไขมันส่วนบน หมอก็กระทุ้งกระทุ้งปล่อยกระทุ้งปล่อยนะคะ กระทุ้งปล่อยกระทุ้งปล่อย ฉันไม่แปลกใจเลยว่าทำไมมันถึงเป็นก้อนนะคะ เพราะว่าเทคนิคแบบไม่ได้เลยค่ะ เทคนิคไม่ได้เลย เทคนิคเป็นศูนย์ เทคนิคบงมากนะคะ นี่เทคนิคการที่ฉีดที่ถูกต้องคือยังไงไอ้ที่ฉีดเป็นถุงใต้ตานิดๆด้วยนะ แล้วก็ฉีดแบบเป็นร่องที่แบบว่าทำเสร็จก็ไม่ได้เต็มไม่ได้อะไรเลยนะคะทำเสร็จก็แบบแค่ถมๆที่เฉยๆอ่ะนะ การฉีดที่ถูกต้องคือทำยังไง เธอต้องฉีดฟิลเลอร์แบบแข็งฉีดลึกเสริมกระดูกก่อนนะคะ ตลอดแนวนี้ ตลอดแนวนี้ ถ้าสุดตรงนี้ชีก็ต้องเสริมตรงนี้ก่อนนะคะ จากนั้นเธอก็ใช้Restylane Vitallife ที่ชีฉีดที่ชีเมื่อกี้นั่นแหละ ค่อยๆวางทีละหยดขีดเส้นใต้ ค่อยๆวางทีละหยด ทีละหยด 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 มันถึงจะสวยค่ะ จะได้แปลกใจเลยว่าทำไมฉีดแล้วเป็นก้อนขนาดนั้นนะคะ ของแท้ก็เป็นก้อนได้นะคะ ถ้าฝีมือไม่ดีนะคะ แค่นี้